สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์จากกลีนเชอรีนบอเร็กซ์กันนะคะ นี่ค่ะสไลม์สีฟ้าๆนะคะ ในความจริงในกล้องมันจะเป็น สีน้ำเงินเข้มๆหน่อย หรือเห็นคือสีฟ้าเข้มนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้า ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็น สีฟ้า อ่อนเลยนะคะ ต่อมาเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินเลยไม่เป็นสีฟ้านี่นะ อันนี้ก็จะดูแบบว่าอ่อนกว่าสีอ่อนกว่า แต่นี้ก็จะดูสีเข้มนะคะ สี มันจะเข้มอยู่เข้มกว่าอยู่ มากนะคะ ประมาณเศษ1/4นะคะ นี่ มาจากบอแรกเหมือนกลีนเชอรีนบอแรกเหมือนกันนะคะ สูตรเนี่ยขอไม่บอกนะ เดี๋ยวบอกไว้ ทีหลัง ตอน มียอดชมประมาณ50 คนพอก่อน ไม่เอาเยอะ เนาะ ไม่เอากดลองกดไลค์กดไลค์กดไลค์ก็ได้นะคะ ยอดชมเนี่ยขอแค่50พอ ไม่ถึง50ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว ทำให้ชมใหม่นะ เดี๋ยวทำให้ชมนะคะ แล้วก็ลองไปใช้นะ อันนี้สูตรนี้สองสูตรนี้ สูตรเนี้ยไม่การันตีว่า จะอยู่ ถึง1คืนเปล่า ถ้า1คืน ไปไม่รอดเนี่ย เดี๋ยวก็จะหาสูตรใหม่มาตอนนี้เรา ก็เตรียมสูตรของ แป้งผงโยคีนะคะ เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครอยากจะไปซื้อกลีนเชอรีนบอแรกนี่ก็ต้องรู้เนาะว่า มันมีที่ร้านขายยาเนาะ ร้านขายยาทั่วไปเลยค่ะ ถ้าร้านไหนไม่มีบางร้านอาจจะมีบางร้านอาจจะไม่มี แต่เราเชื่อว่าบางร้านมีทุกร้านต้องมีอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่ามัน เหลืออยู่เปล่า หรือ มีคนซื้อไปหมดนะคะ ก็ ฝากทุกคนกดอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าไม่กดไลค์ไม่เป็นไร ไม่กด Subscribe ไม่เป็นไร แต่อย่าลืมมาดูคลิปของเราหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย